ไหม
พี่น้องไปแต่แต่เช้าๆหัวกะโง่กลับขึ้นมาห้องยายหมูหวานมีความรัก ไปหาเว้าบ่าวคันแบตบ่เบิดก็บ่โง่ขึ้นมา เจ้าไปหยังวะนึงฮะ
ไปทะเล
เอ้ยตื่นแต่เช้าไปทะเลไปเว้าโทรศัพท์กับผู้บ่าวคันแบตบ่เบิดก็บ่โง่ขึ้นมาห้องมาเบิ่งซอยข่อยนะพี่น้องเพิ่นมีความรักโอ้ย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 
ปวดหู
พูดพูดน่ะ จนว่าปวดหูโอ้ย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 
ปวดห
ตา
ู
ยตายพาไปเชียงใหม่กลับขึ้นมาจังไดจังว่ามีผู้บ่าวสองคนสามคนพูดน่ะโอ้ยคนทำบุญได้อีหยัง <laughs> เออพูดน่ะเออเพิ่นเขินนะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิ่งเด้อบ้านเมียงเสียงกระดอกเอ้ยแม่หมูหวานเรามีความรักจะได้ผันว่าไปตัดผม
<laughs>
<laughs> แฟนบอกว่าผู้บ่าวว่าให้ตัดผม
เออ
ผมยาวต้องตัดผม <laughs> พอเราว่าอาบน้ำทาเขาก็ว่าเป็นเจ้าทาครับอีแม่ โอ้ยบัดไหนแท้เพิ่นไปส่งแล้วแล้วซื้อกาแฟมาคุยบ่าวยางน้ำทะเลกูอยากไปพอเด้เพิ่นก็สิย่างบิดแล้วแล้วแอวเว้าโทรศัพท์เออสายสมอทอกใส่หูบิดแล้วแอวแล้วแอวเนาะโอ้ย
ความสวยนะน้องนะ
<laughs> สวยหลาย งามหลายอืมสะอ่อนสะอ่อน ไม่สวยหรอกแม่อินหาเนี่ยมันแซ่บบ่
เออ
แซ่บคักอื
อืม
ม
ไม่สวยหรอกแม่
อันนี้คันแบตบ่เบิดบ่โง่มาได้นี่แบตโทรศัพท์เบิด
ไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซ่บ
เออ
<laughs>
ฟ้าวเก็บของอีแม่โทรมาว่าฟ้าวเมื่อไปเฮ็ดแนวกิน